น้องน้องจะเล่นกันว่าเขาจะได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่าเลยครูมากเลยลูกพี่ดุน
น้องว่าพี่จะได้ผู้หญิงผู้ชายเอา
สามพัน
น้องว่า
ท่วงหนีกันอยู่เจ้าจะเล่นเถอะมันท่วงหนีกันอยู่
อ้าวเหรอ
เอาพี่วางกันอยู่เหรอ
ทวงหนี้กันอยู่
เอาให้ท่วงก่อนแป๊บหนึ่ง
น้องว่าผู้ชาย
อ่าแล้วน้อง
น้องว่าผู้หญิง
เออ
ผู้หญิง
น้องว่าผู้ชาย เอา
ผู้ชายสองเลยเหรอ
เอา
ไม่รู้
ชา
ชาเน่ชา
อ่ะ
เน่ล่ะชาเน่ล่ะ
เน่
ผู้หญิง
เอ้
เอ้ย
ย
ผู้หญิงผู้หญิงจริง
มึงจากบากับกู
เอากู กูให้ซี่นึงเลย
สี่หนึ่งคืออย่าง
สี่หนึ่งคืออะไรอะ
กูรับใจซีเท่า
เอ้
ว่ามึง
ว
ย
มึงเดียว
า
นี่
เออมามึงก่อน
ดเอ
นี่
อ
เด้อ พอลองของตาย
มาเด้อ
น้องว่าผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มาเลยมาเลยมาเลย ทุกคนกำลังรออยู่
ใครเป็นผู้ชายหรือชินาตาคือยายเปียว
อือ
โอ้ยแต่ว่า
ตากระชิเปียวๆเนอะ
เธอเป็นผู้หญิงเหรอเธอ
ผู้ชายหนาวไม่หนาหวานเนี่ย
เป็นผู้หญิงนาเคอโดนัท
เอาอะไรหัวแบบเอาไปเลย
กาสิคมเข้มตาตีบ
อะไรอะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไรเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ก็เก็บประกัน
อ๋อ อ๋อ
เก็บประกัน
ถ้าลูกผู้หญิงหน้าตาคือพี่โดนัทแล้วจะเป็นคนคมเข้มตาตีบ
เออเด้อว่าดีว่าดี ไม่มีเลิกลักเลยเลิกลักอะไรเลย
พ่อจะเขาคมเข้มตาตีบบ่
คงเข้มยังตาติบอ่ะ
ก็นั่นละอันนั้นเราเข้มได้มึงคิวแล้วเนี่ยคนนั้น
เออเด้อ
เนี่ยเห็นบ่ถ้าได้ลูกผู้หญิงเป็นเป็นอย่างนี้
โอ้ย
โอเคโอเค
คงเข้มตาตีบไม่อย่างวะ
เออ